ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อย่าตกใจนะคะว่าวันนี้ทำไมมาหน้าสด เพราะว่าวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆแต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าสไตล์ขนมเค้กเองนะคะ ก็เป็นงานแต่งหน้าแบบใสๆแบ๊วๆก็คือไม่แน่น ก็คือจะเน้นความบางเบา ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็ต้องลงครีมบำรุงก่อนนะคะ ของสยามคลินิกนะคะ ลงครีมบำรุงเสร็จก็มาลง primer ค่ะ ตัวนี้จะช่วยควบคุมความมันบนใบหน้า แล้วก็ช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วยของ วิวสตาร์ นะคะ จะเป็นหลอดนี้ ลง บี บี ครีมค่ะ ตัวนี้ขนมเค้กใช้ Baby Kiss นะคะ ครีมรองพื้นนะคะ นั่นก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ งา เสร็จจากทาหน้าเสร็จแล้วเนาะ พี่ก็จะใช้ตัวนี้ มันคือ blush on แบบครีมนะคะ ทำให้แก้มเราอมชมพู แป้งขนมเค้กจะใช้ Laura Mercier นะคะ เป็นแป้งโปร่งแสง เขียนคิ้วขนมเค้กจะเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วของมิสทีนค่ะ เขียนตามกรอบคิ้วของเราเนาะ ก็จะมาแต่งตากันวันนี้ใช้ Maybelline นะคะ เป็น palette นี้ วาดแค่หางตาตรงนี้ ใช้ตัวนี้เป็น inliner เป็นของ Intuit นะคะ เขียนข้างในขอบตาเลย เขียนข้างบนเสร็จแล้วก็เขียนข้างล่างลงมาด้วยแค่ นิดเดียว โอดัดขนตาเสร็จแล้วแล้วก็มากรีดอายไลเนอร์เลย Mistine Color Black ค่ะ พอเรากรีดอายไลเนอร์เสร็จทั้งสองข้างนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ปัดมาสคาร่านะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ใช้ของ Maybelline เหมือนกัน ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดกันเนาะ จะไล่ดั้งเค้กใช้ของ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็อย่าลืม contour หน้าตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะวอกเกินไป จะต้องใช้สีนี้แหละ ขนมเค้กใช้ แม็ก สี matte นะ เนี่ย มันจะเป็นสีนี้ ก็ทาเลย เป็นไงกันบ้างคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วเนาะกับการแต่งหน้าสไตล์ขนมเค้กก็จะเป็นลุคที่หวานๆใสๆนะคะ ก็จะไม่เน้นเรื่องการแต่งหน้าเยอะก็คือจะแต่งบางๆนะคะ เป็นลุคที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ สามารถแต่งหน้าไปทำงาน แต่งหน้าไปเรียนที่มหาลัย แล้วก็แต่งหน้าไปเดินเล่นที่ห้างนะคะ ก็จะเป็นลุคที่เอ่อสวยเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แรงมากก็คือเราจะไม่ติดขนตาสังเกตไหมคะ ก็จะเป็นการแต่งธรรมดาเลย เป็นลุคที่เพื่อนๆสามารถแต่งตามกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกับการแต่งหน้าในคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะ สอนแต่งหน้าอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Girl, you're so fine, fine. Gotta make you mine, mine. 네 옆에 항상.